ก็มาดูการเรียงลำดับอันต่อไปครับ แบบนี้เรียกว่าแบบฟอง bubble sort bubble sort เนี่ยจะมีกระบวนแนวคิดในการเรียงลำดับเนี่ยคล้ายๆกับ selection sort เลย ก็คือพยายามทำให้ตัวมากสุดเนี่ยไปอยู่ท้ายทีละตัวทีละตัวทีละตัวนะครับของ selection sort เนี่ยเขาใช้วิธีเปรียบเทียบไล่ไปเรื่อยๆทีละตัวจนพบตัวมากสุดปั๊บแล้วก็สลับไปตัวหลัง แต่การเรียงลำดับแบบฟองเนี่ยนะครับสมมุติถ้าผมต้องการเรียงลำดับข้อมูลตั้งแต่ ดี ศูนย์ ถึง ดี เค เนี่ยนะ เขาใช้วิธีการดันตัวมากสุดเนี่ย นะครับไปอยู่ทางท้ายเนี่ยด้วยการเปรียบเทียบข้อมูลใน array เนี่ยคู่ที่ติดกัน นะครับเปรียบเทียบเป็นคู่คู่นะครับติดกันคู่ที่ติดกัน ไล่ตั้งแต่คู่ที่เริ่มที่ศูนย์นะครับไปเรื่อยๆจนถึงคู่สุดท้ายในช่วง แล้วเวลาเปรียบเทียบไล่ไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ทีละคู่จากซ้ายไปขวาเนี่ย ถ้าคู่ไหนเขาเขามีข้อมูลภายในที่กลับลำดับกัน นะครับก็นั่นก็หมายความว่าตัวซ้ายของคู่เนี่ยดันมีค่ามากกว่าตัวขวา ซึ่งมันผิดลำดับเขาก็สลับ ข้อมูลในคู่นั้น เพื่อให้มันถูกลำดับ นะครับเพราะฉะนั้นสรุปก็คือดูไปทีละคู่ จากคู่ซ้ายสุดไปยังคู่ขวาสุดในกลุ่ม จะสลับข้อมูลในคู่นั้นก็เมื่อพบว่าข้อมูลในคู่นั้นอ่ะเขากลับกลับลำดับกัน แล้วก็ลดขนาดของกลุ่มลงหนึ่งแล้วก็ทำแบบนี้ ทำเช่นนี้ ไปเรียงลำดับ ในกลุ่มที่ลดลง ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆครับในที่สุดก็จะได้ข้อมูลเรียงลำดับ สไลด์ถัดไปเราก็จะแสดงภาพยนตร์ให้ชมและเข้าใจน่าจะทำให้เข้าใจถึงกระบวนการการทำงานของแบบฟองได้ดีขึ้นนะครับ อ่าอันนี้ก็คือการนำเสนอลักษณะของการทำงานในกรณีข้อมูลเริ่มต้นเรียงแบบสุ่มนะช่วงนี้เป็นช่วงที่เราเขาพยายามสลับตัวมากไปอยู่ท้ายมาในที่สุดพบแล้วหนึ่งตัวต่อไปก็สลับเราจะเห็นว่าเขาพิจารณาข้อมูลทีละคู่ทีละคู่ทีละคู่นะครับเมื่อไหร่พบว่าคู่นั้นเนี่ยเขากลับลำดับก็สลับ เห็นไหมครับงวดนี้ก็สิบสองก็ถูกสลับมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงตัวท้ายสุดในกลุ่มเขาก็จะเป็นตัวมากสุดในกลุ่มถูกดันไปอยู่ทางขวา ลักษณะการค่อยๆสลับแบบนี้ก็เหมือนกับถ้าเราคิดว่ามันเป็นฟองนะครับฟองอากาศเนี่ยฟองที่ใหญ่ก็จะลอยตัวขึ้นไปเรื่อยๆในที่ก็จะถูกดันไปทางขวา คราวนี้เรามาดูกรณีที่ ข้อมูลเริ่มต้นเนี่ยนะครับเรียงกลับลำดับอันนี้เราจะเห็นว่าเนื่องจากมันเรียงกลับลำดับเนี่ยนะครับเราเปรียบเทียบคู่ไหนเนี่ยนะครับก็จะกลับลำดับทั้งสิ้น นะครับอย่างนี้ก็คือมีการกลับทุกคู่เลยนะครับ กลับลำดับทุกคู่เลย ตั้งแต่ซ้ายไปขวา ก็จะช้ามากนะครับในกรณีนี้เนี่ยเพราะเขาต้องกลับลำดับทุกคู่ นะครับอันนี้จะต่างกับกรณีของ selection sort เลยนะครับ selection sort ใช้วิธี ไล่เปรียบเทียบเลยครับไม่มีการสลับ ไล่เปรียบเทียบจนพบว่าตัวไหนมากสุดชัวร์ๆว่าตัวนั้นมากสุดแล้วค่อยสลับครั้งเดียวตัวที่มากก็กระโดดไปอยู่ทางขวาทันทีของกลุ่มทันที นะครับแต่ bubble นี่ก็ค่อยๆเปรียบเทียบคู่ที่ติดกันติดกันติดกันไปเรื่อยๆครับ การทำงานก็จะช้า แต่แน่นอนครับก็จะเร็วขึ้นในช่วงหลังๆใช่ไหมครับเพราะจำนวนในกลุ่มมันน้อยลง คราวนี้เรามาดูอีกแบบหนึ่งนะครับถัดไปนี้อันนี้เป็นแบบกรณีที่ข้อมูลเนี่ย เเรียงลำดับเรียบร้อยแล้ว ปุ๊บเสร็จ นะครับเรียงลำดับเรียบร้อยเสร็จนะครับอันนี้เนื่องจากมันเสร็จเร็วอย่างนี้นะครับก็เพราะว่าช่วงที่เราวิ่งเปรียบเทียบไปทีละคู่เนี่ยนะครับแล้วแล้วเราพบว่าไม่ต้องสลับไม่ต้องสลับถ้าเราวิ่งไปหนึ่งรอบแล้วไม่เกิดการสลับใดๆเลยเนี่ยแน่นอนเราย่อมสรุปได้ว่าข้อมูลเรียงลำดับแล้ว คราวนี้เราก็นำมาเสนอวิธีการทำ bubble sort กรณีที่ข้อมูลเราเยอะหน่อยนะครับแสดงแบบจุด ก็จะเห็นแนวโน้มของการที่ข้อมูลถูกดันไปทางขวาเนี่ยนะครับตามไปทางขวามากสุดเนี่ยก็จะเห็นเส้นจากมุมขวาไหลลงมาเรื่อยๆแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยข้อมูลก็เริ่มค่อยๆถูกดันมาทางซ้ายมือด้วยนะครับถูกดันมาทางซ้ายมือเพราะการสลับนั่นเองระหว่างการดันข้อมูลไปทางขวา นะคือเริ่มเข้าเข้าไปตรงแนวแกน ทะแยงมุม นะครับเราก็จะเห็นแนวโน้มการทำงานตรงนี้แต่ bubble sort ก็จะเสียเวลาตรงที่ต้องค่อยๆสลับข้อมูลตรงนี้แหละครับ คราวนี้ก็มาเขียนโปรแกรมครับ เราเริ่มด้วยแบบเขียนง่ายก่อนนะครับ มีหัว method ดังที่เคยเขียนมานะครับ bubble sort รับ array ของ object มีวงวน for เริ่มตั้งแต่ จำนวนข้อมูล จากทั้งหมดเลย นะครับแล้วลดจำนวนข้อมูลลงทีละหนึ่งทีละหนึ่งเรื่อยๆตราบเท่าที่จำนวนข้อมูลยังมากกว่าหนึ่ง ก็คือ สุดท้ายรอบสุดท้ายจำนวนข้อมูลจะมีสองตัว เรามีวงวนหนึ่ง วงวนนี้เนี่ยจะเปรียบเทียบข้อมูลทีละคู่ทีละคู่ไปเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ตำแหน่งที่หนึ่ง ไปจนถึง เค ลบหนึ่ง เพิ่มขึ้นทีละตำแหน่ง คู่ที่พิจารณาเนี่ยนะครับคือข้อมูล ดี เจ กับ ดี เจ ลบหนึ่ง นะครับ ถ้าเกิด ตัวทาง ขวาคือ ดี เจ เป็นน้อยกว่าตัวทางซ้ายคือ ดี เจ ลบหนึ่ง ก็ให้สลับข้อมูลซะ นะครับเพราะฉะนั้นมีแค่นี้เองครับ วงวน for สำหรับ loop ในเนี่ยที่แปล j เนี่ยนะครับ ก็จะเปรียบเทียบทีละคู่ทีละคู่ไล่ตั้งแต่คู่ซ้ายสุดไปเรื่อยๆจนถึงคู่ขวาสุดในกลุ่ม พบว่ากลับลำดับก็สลับ ส่วนวงวน for รอบนอกเนี่ยก็เพื่อควบคุมว่าเราจะต้องทำกี่รอบ อันนี้ก็จบ ก็มาลองวิเคราะห์ตัวโปรแกรมนี้นะครับ จะพบว่าเราเขียน for loop ซ้อนกัน สอง อันนะครับ วงในเนี่ยเราแปล j ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง k ลบหนึ่ง ก็ก็แสดงว่าหมุนทั้งหมด k ลบหนึ่งครั้ง วงนอกเราแปล k นะครับ ตั้งแต่ n ลดลงมาจนถึงเหลือสอง สองวงวนนี้เนี่ยรวมกันแล้วก็จะทำคำสั่ง less than เป็นปริมาณที่เป็น theta n กำลังสองครับ แต่ว่าความจริงเราสามารถปรับปรุง bubble sort ตัวนี้นะครับ ให้ทำงานเร็วขึ้นได้โดย เพิ่มการตรวจสอบเล็กน้อยว่าไอ้วงวนภายในตัว j เนี่ยนะครับ ถ้ามันหมุนตรงเนี้ย หมุนวงวน j ตรงนี้เนี่ยนะครับ จนครบแล้วก็ไม่เคยเกิดการสลับเลยนะครับ ก็แสดงว่าข้อมูลเรียงลำดับเรียงลำดับเรียบร้อยก็ควรจะเลิกการทำงานได้ ไม่ต้องเสียเวลาไปวน k รอบต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถปรับปรุงให้มันเร็วขึ้นได้ ดังนี้นะครับ หัว method ก็เช่นเดิม มีเปลี่ยนค่า k เหมือนเดิมนะครับ แต่งวดนี้เราเพิ่มตัวแปรตัวหนึ่งคอยตรวจสอบ ถามตัวแปรนี้ชื่อว่า sorted เริ่มต้นบอกว่าให้มันเป็นจริงก็แล้วกัน แล้วก็เข้าวงวน j เมื่อไหร่ก็ตาม การเปรียบเทียบตรง less than เนี่ย ค้นพบว่ามันเป็นจริงเนี่ยนะครับ ก็แสดงว่าข้อมูลมีคู่หนึ่งกลับลำดับ แล้วเราต้องสลับ อ้าว ถ้าเราต้องสลับก็แสดงว่า รอบนี้เนี่ย มันไม่ได้ข้อมูลยังไม่เรียงลำดับ เพราะฉะนั้นเราก็ให้ sorted เป็น false ครับพอหลุดออกจากวงวนปั๊บเราเปรียบเทียบครับว่า เอ้ sorted อ่ะ มันเป็นจริงหรือเปล่าล่ะ ถ้าเป็นจริงอยู่นะครับ ถ้าเป็นจริงอยู่ก็แสดงว่าเราไม่เคยสลับข้อมูลเลยในรอบของ for loop ข้างบน ถ้ามันเป็นจริงอยู่ก็เบรกออกจากการทำงานได้เลย เบรกออกจากวงวน k ได้เลย แต่ถ้ามันยังมันเป็นเท็จเพราะว่าเกิดการสลับอย่างน้อยครั้งหนึ่ง เราก็จะต้องวนต่อไปในรอบของ k รอบถัดไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการปรับปรุงเพิ่มขึ้น แต่ว่าจำนวนคำสั่งที่จะต้องทำก็อาจจะมีมากขึ้นแทรกตามนะคือต้องมีการเปรียบเทียบ sorted ในทุกรอบของ k นะครับ มีการเพิ่มค่า false เข้าไปใน sorted ก็เพิ่มภาระนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดข้อมูลเข้ามาเนี่ย หรือข้อมูลเข้ามาเนี่ยนะครับ มีรอบไหนก็ตามพบว่าเรียงลำดับแล้วเนี่ยก็สามารถเลิกการทำงานได้เลย การทำงานทั้งหมดก็จะเป็น big O n กำลังสองนะครับ เพราะว่ามันไม่จำเป็นจะต้องหมุนจนกระทั่งครบทุกรอบ กรณีเร็วสุดๆเลยนะครับ ก็คือข้อมูลเข้ามาเนี่ยเรียงลำดับอยู่แล้วเนี่ยจะพบว่าเขาเข้ามาใน k รอบแรกนะครับ พอหมุน j อีกรอบครบรอบหนึ่งเนี่ย ครบ j หมุน for loop j ครบรอบหนึ่งปั๊บเขาจะรู้ว่า sorted ทันที แล้วก็เลิกการทำงานเลย อันนั้นก็จะเร็วสุดนะครับ แต่ก็ต่างกับกรณีที่ข้อมูลเรียงเข้ามาแบบกลับลำดับก็จะช้า